ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เอา NMAX ครับผม NMAX มาลดราคานะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ ปี 59 ตุลา 59 สภาพเดิมๆนะครับ ใช้งานมา 20,000 กว่าโลนะครับคันนี้ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลออกทองๆนิดหนึ่ง รถไม่เคยล้มไม่เคยชนหนักนะครับ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งาน ชุดสีมีรอยนะครับ ไม่ใช่ไม่มีมีรอยฮะตามการใช้งาน ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบคันนะครับ เดี๋ยวจะออกราคาให้ตอนท้าย ตรงนี้เขามีติด Kevlar มานะครับ Kevlar มาเนี่ยชุดสีด้านนี้ก็มีรอยขูดนะครับ มีรอยขูด แต่ศูนย์ดีหมดเลยนะครับ ศูนย์ดี ปล่อยมือได้ โช้ครู้สึกจะเป็นโช้ค PCX นะครับ ใส่มายาวกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับพอดีล้อก็จะลงมานิดหนึ่ง แต่ใหม่ๆเลยครับโช้คใหม่ๆเขาเปลี่ยนมาอย่างนี้นะครับ ชุดข้างนี้ผม ตรวจสอบให้หมดแล้วครับ เปลี่ยนเม็ดสายพานให้เรียบร้อยนะครับ เบาะยังได้อยู่นะครับ เป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมหุ้มมาใช่ไหมอ๋อหุ้มมาใหม่นะครับเบาะเดิมแต่หุ้มมาใหม่นะครับ ใต้เบาะก็ยังสวยใสอยู่นะครับ ผมอยู่บล็อกนี่อูใหญ่มากครับผม ป้ายกรุงเทพนะครับผมรถคันนี้ ป้ายกรุงเทพทะเบียนเก่าเขาสับออกนะครับเราได้ทะเบียนนี้มาทะเบียนเก่าตองเก้าเลยนะครับคันนี้ ตองเก้าเจ้าของเดิมเอากลับไปสับป้ายนี้มาใส่แทน ฝั่งขวานี่ก็มีรอยนะครับ มีรอยขูดขีดนะครับ เนี่ยชุดสี ครับผม ยางหลังก็ 70% นะครับ สภาพยังได้อยู่ ท่อเดิมไม่ได้ผ่านะครับ ท่อน้ำก็ยัง สวยอยู่ไม่ซึมไม่รั่วนะครับ ก็มีริ้วรอยอยู่นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งาน ก็เปิดราคาถูกนะครับ ไม่ได้แพง ปลอกแฮนด์อะไรพวกนี้แต่งมานะครับ มือเบรกก็แต่งมานะครับชุดสีด้านขวานี่ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ มีรอย แต่เครื่องดีนะครับ เครื่องดีศูนย์ดีปล่อยมือได้สบาย จานดิสก็ยังหนาอยู่นะครับ จานดิส เป็นระบบเบรก ABS นะครับ สมบูรณ์นะครับ ตรวจสอบให้หมดแล้ว ทั้งล้อหน้าล้อหลัง เบรกจึ๊กๆเลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังแล้วก็ดูไมค์นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูด้านหน้าครับ ชิวตัวนี้ชิวแต่งนะครับ ชิว ลูกค้าแต่งมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นชิวสูงนะครับ ต้านลมได้ ไฟหน้ายังสวยอยู่นะครับ ใสๆเลยครับ โคนหน้าไม่มีรอยนะครับ ยางหน้าก็ประมาณนี้ครับ 70% ครับผม ครับ ด้านซ้ายนี่ก็ ดีอยู่นะด้านซ้ายไม่มีรอย ครับผมกระจกเดิม ครับเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องเลย แล้วฟังเสียงเครื่องนะครับ นิ่มๆอยู่เลยครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูไมค์นะครับ กดไว้อย่างอ๋อ ทำไมมันมืดๆ28,676นะครับผม ได้มาอย่างนี้เลยนะครับก็ไม่ได้ confirm นะแต่ก็ตรวจสอบให้แล้วก็ว่ามัน ก็ใช้ไม่เยอะครับไม่กี่ประมาณนี้แหละครับอาจจะใช้มากกว่านี้หน่อย ครับผม ยูบ็อกดูอย่างเมื่อกี้ อ๋อดูแล้วใช่ไหม กุญแจให้มา2 ดอกใช่ไหมมีกุญแจ2 ดอกภาษีคันนี้เดือน 10 ปี 67นะครับผม ครับ เปิดราคาขาย ถูกเลยนะครับ 39,500 บาทนะครับคันนี้ ภาษีไม่ขาดด้วย ครับผมรถบ้านนะครับเป็นรถบ้าน ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ที่ 085-118-5995 นะครับ9 มิตรไบนะครับ ร้านเรามีรับซื้อรถขายรถนะครับใครมีรถจะขายก็โทรมาสอบถามหรือว่า add ไลน์ส่งรูปรถมาได้นะครับ รับซื้อทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ